ก็ typical morning ของมี่นะคะ อันดับแรกคือพอเราตื่นแล้วเนี่ยก็จะเริ่มออกกำลังกายก่อนเลย แล้วก็เช็คอีเมลไปพร้อมๆกันค่ะ คือมี่เป็น working mom ค่ะ ระหว่างวันเนี่ยมี่จะต้อง manage ธุรกิจของตัวเองให้หมด และยังมีเวลาให้กับลูก ซึ่งไอช่วงไปรับไปส่งเขาเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่แบบ bonding time ที่เรารู้สึกว่ามัน ได้อยู่กันสองคนจริงๆ เป็นช่วงเวลาที่เขาแบบทุกอย่างคือแม่ แม่คือคนเดียวที่อยู่ในรถกับเขา เขาสามารถที่จะพูดอะไรก็ได้ ชี้อะไรก็ได้ ทุกอย่างจะทำกับเรา เราอยากให้เขามี memory อันนั้นว่าแบบแม่ไปรับไปส่งเขาที่โรงเรียนทุกวัน หลังจากส่งสายน้ำที่โรงเรียนเสร็จแล้วเนี่ยค่ะก็จะต้องไปดูธุรกิจของตัวเอง ธุรกิจที่มีทำอยู่ตอนนี้นะคะ ก็มี Ride Cycle นะคะ ซึ่งเป็นการปั่น Rhythm Cycling Indoor Cycling นะคะ อยู่ที่ทองหล่อ 13 พร้อมกับ The Space ซึ่งเป็น Pilates Studio ค่ะ อีกอันนึงก็จะมี The Baby Company จะเป็นเรื่องของเสื้อผ้าเด็ก มี More Juice ค่ะ เป็นน้ำ Cold Press Juice สูตรของตัวเอง อีกอันนึงก็โชคดีที่ได้รับโอกาสได้มาทำงานกับ BFF ค่ะ ทุกวันนี้ก็จะช่วยเรื่องของ Marketing Social Media ค่ะ แล้วก็ Brand Awareness ของ BFF ค่ะ คือสำหรับมี่ค่ะมี่เป็นคนที่ชอบแฟชั่นอยู่แล้ว แล้วก็ชอบความสวยความงามอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสำหรับมี่การที่เราได้อยู่กับสิ่งที่มันหรูหรา มันสวยงาม มันมีความสุขมาก ๆ เลยอะค่ะ อย่างเวลาที่มี่อยู่ใน Bentley New Flying Spur สำหรับมี่คือจะให้ความรู้สึกเหมือนลิมูซีนที่หรูหรานั่งสบาย แต่ความเร็วความเฉี่ยวที่เหมือนแบบรถสปอร์ตเลยค่ะ แล้วก็เวลาที่มี่ได้อยู่ในรถเนี่ยมี่รู้สึกแบบเรามีความสุขกับมันได้อะเราใช้ enjoy ให้มันสุนทรีไปกับรถ แล้วโดยเฉพาะ craftsmanship ที่เราเห็นที่เขาตั้งใจทำในรถแต่ละอย่าง detail เนี่ย มันแบบมันพิเศษมากๆเลยอะเวลาที่เราอยู่แล้วเราอยู่กับความสวยอะมันเป็นอะไรที่ฟินมาก ไม่ว่ารถจะติดแค่ไหนเราก็มีความสุขค่ะ อย่างสำหรับตัวมี่เองอะค่ะมี่เป็นคนไม่ชอบอะไรที่มันยุ่งยาก ชอบชีวิตที่เรียบง่ายทำอะไรก็ง่ายๆนะคะ และสำหรับ Bentley New Flying Spur คันนี้เนี่ยนะคะ ก็คือเราใช้บริการของ AAS Auto Service นะคะ ซึ่งเป็น Authorized Dealer เจ้าเดียวของ Bentley ในเมืองไทย สามารถดูแลรถให้เราได้อุ่นใจตลอดการใช้งานเลยค่ะ สำหรับนี้นะคะ ความสุขของมีทุกวันนี้นะคะ คือการได้ทำงานที่ตัวเองรักนะคะ ได้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัว ได้ไปรับไปส่งลูกนะคะ เห็นเขาเติบโตในแบบเป็นเด็กที่มีความสุขมากๆ ตัวเราเองก็ใช้ชีวิตแบบมีความสุขมากๆสำหรับมี่นี่ก็คือ Everyday Extraordinary แล้วค่ะ